ครับผม เบิ่งครับ เอา โอ้ย กินอิ่มหลายมายืนขี้ บัดนี้มาเอาหัวซุกกกไม้หลับเด้อบาดนี่พี่น้อง ดูครับ FC ทุกท่านครับผม ดูเอาหัวชนต้นไม้ ซุกหัวนอนเลยนะครับเนี่ย ยืนหลับเฉยเลยนะครับ นี่ หาอีกแล้ว หาอีกแล้ว ยังไม่อิ่มนะครับ โอ้โห ยังไม่พอครับ เพราะว่าขี้ออกแล้วก็ต้องเติมอีกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านนะครับผม สวัสดีคนดู และก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ สวัสดี FC ที่ติดตามใหม่และเก่าก็ดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับเราช่องพังขันเงินเหมือนเดิมนะครับผม ครับ วันนี้ก็สาวขันเงินได้ของกินเต็มรถเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูของกินของเขา ของโปรดของเขามันอยู่บนรถ มันเป็นอะไรนะครับ นี่ โอ้โห เยอะแยะเลยนะครับ ตุนไว้นะครับ เดี๋ยวหุ่นไม่ดีนะครับ นี่ เตรียมของหวานให้เต็มรถเลยนะครับ ของหวานเต็มรถเลย พอดีเข้าเดินในบ้านนะครับ เดินทัวร์ตามบ้าน ก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับ คุณพ่อท่านใจดีมาก ก็วันนี้ท่านก็เอาเข้าไปเจิมบ้านด้วย เป่าน้ำมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านก็ให้อ้อยมานะครับ นี่ครับผม อ้อยเยอะแยะเลยนะครับ กินไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังกินไม่หมดนะครับ จะได้กินตอนอีก คงจะได้กินอีกคาบหนึ่งนะครับผม นี่ก็ช่วงเช้านะครับ ดูสาวขันเงิน นี่เราก็ให้กินเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เสียทิ้งนะครับ เราคอยโยนให้ทีละนิดนะครับ โอ้ย ไม่ไปกินในร่มล่ะขันเงิน ดูอาหารโปรด ตากแดดยังไงก็กินได้นะครับ ผูกในร่มแต่ไม่เข้าร่มนะครับเนี่ย โอ้โห จริงๆ เลยสาวขันเงิน โอ้โห น่าอร่อยแท้ วันนี้อาหารอันสุดยอดครับ อันโอชะของขันเงินเลยครับ ควาญก็นอนอยู่ด้วยกันกับขันเงินนะครับ ขันเงินหันตูดไปขี้ใส่หน่อยดิ <laughs> หันตูดไปขี้ใส่หน่อย คนนอนในเปลนะ นี่ฮะ กินดีมากๆ อร่อยเหลือเกินนะครับ เป็นอ้อยกรอบนะครับ อ้อยกรอบ อ้อยหวาน อ้อยน้ำตาลที่คั้นเอาน้ำกินได้เลยนะครับ นี่ คุณพ่อแกก็ขายนะครับ คั้นน้ำขาย แต่แกวันนี้ คุณพ่อท่านใจดีมาก ให้ทั้งหมดในบ้านของแกเลย แกมีก็ไม่เยอะเท่าไหร่ละครับ ก็มีสามสี่กอ แต่กอเบ้อเริ่มเลยนะครับ มีแต่อันสวยๆ ต้นสวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ไปกินในร่มไป นี่มันไม่ใช่ของกิน นี่มันเป็นหนามแดงนะครับ ต้นหนามแดงนะครับ นี่ต้นหนามแดง ก็ควาญหลายก็จะนั่งร่มในรถ นี่ทำภารกิจอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อัปเดตให้ FC ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เอ้า ดึงต้นอะไร อ๋อ อันนี้เป็นต้น อ๋อ ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้นะครับ ต้นอะไรไม่รู้นะครับ แต่ภาษาบ้านๆ เราเรียกว่าไม้กะฮุ่งนะครับ ไม้กะฮุ่ง อีสานคงสิฮู้กันนะครับ คนอีสานก็คงรู้นะครับ ภาษาอีสานเอิ้นไม้กะฮุ่งนะครับ แต่ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นไม้หยังบ่ฮู้ ควาญหลายก็บ่รู้จักนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นไม้กะฮุ่งคือกันละกัน <laughs> เอาถือเข้าฮ่มเลยลูกหล่า ถือเข้าฮ่มไป ไปกินในฮ่มเลยลูกไป เออ หันตูดไปขี้ใส่ควาญลิงเลย เออ นู่น แน่นะครับ รู้จักเอาถืออ้อยไปกินในร่มด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห ดูท้องของนาง ดูหลังของนาง ไม่มีสันหลังเลย ไม่มีคูบหลังเลยนะครับเนี่ย คูบหลังหายไปเบิดครับพี่น้อง สาวขันเงินของเฮาเนี่ย โอ้ย มาคักแน่แท้ละล่ะ นี่ครับ ควาญเพิ่นก็จะนอนในเปลครับ ปกติก็อยู่ในฮ่มล่ะครับ แดดเริ่มจะไล่แล้วครับเนี่ย นอนอักเบิ่งโทรศัพท์เพิ่นอยู่นั่น โอ้ อิ่มหลายจนมาอิงกกไม้ครับพี่น้อง มันสิเดินบ่ไหวบ่ ขันเงิน กินหลายเกินไปหรือเปล่า อ้อยเนี่ย โอ้ โอ้ เห็นรถครับ เอ๊ะ เสียงรถอะไรดังตึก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  <laughs> รถบรรทุกอ้อยนะครับ ของชาวบ้าน ก็บรรทุกอ้อยไปขายนะครับ อยู่ใกล้ป่าอ้อยด้วยนะครับ สาวขันเงินของเรา อยู่ใกล้ป่าอ้อย โอ้ กินแล้วก็ขี้ ขี้แล้วก็กิน เมื่อไหร่จะอิ่มบาดเนี่ย บุ้ย กินได้ขี้ดีครับ ครับ ก็ขออนุญาตผสมผสานกันเนาะครับเนาะ ทั้งภาษาไทย ทั้งภาษาอีสานนะครับ ผสมผสานกัน <laughs> บางเทื่อก็ผู้มักลาวภาคอีสาน ผู้มักภาษากลาง ภาษาอีสานเฮาก็มีนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ที่ใส่หลายๆ ภาษา ภาษาพื้นบ้านเฮาเนี่ย ภาษากวย ภาษาขะแมร์ ควาญหลายก็บ่แข็งแรงปานใดครับ ควาญหลายก็บ่เก่งนะครับ เก่งแน่แต่ภาษาอีสานเฮานี่ล่ะ ภาษาลาวเฮานี่ กับภาษาไทยก็พอไปได้ครับผม ก็เรียนมาอยู่ พอฮู้จัก แต่ว่าภาษาเขมรกับภาษาส่วยนี่ ควาญหลายบ่ฮู้จักปานใดครับผม เบิ่งครับ เอา โอ้ย กินอิ่มหลายมายืนขี้ บัดนี้มาเอาหัวซุกกกไม้หลับเด้อบาดนี่พี่น้อง ดูครับ FC ทุกท่านครับผม ดูเอาหัวชนต้นไม้ ซุกหัวนอนเลยนะครับเนี่ย ยืนหลับเฉยเลยนะครับ นี่ หาอีกแล้ว หาอีกแล้ว ยังไม่อิ่มนะครับ โอ้โห ยังไม่พอครับ เพราะว่าขี้ออกแล้วก็ต้องเติมอีกนะครับ สาวขันเงินเขาบอก ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ให้กับพังขันเงินของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับผม อ้าว คัน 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 เกา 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 แล้วเขาไม่อยากเข้าร่มเหรอคะ คุณลูกเอ้ย เข้าฮ่มบ่ ดูครับ นางยังไม่อยากเข้าร่มนะครับ ยอมตากแดดดีกว่าครับ เพื่อความได้อยู่ได้กินนะครับ <laughs> ยอมตากแดดนะครับ ถอยลูกถอย อย่ามาเล่นของพ่อเด้อ ไปเข้าร่มดีกว่า ไป เมื่อกี้บอกให้ขี้ใส่เปลนะครับ ไม่ขี้ครับ กลัวควาญลิงนะครับ กลัวควาญลิงจะโดนขี้ก็เลยถอยไปขี้ที่นู่นนะครับ <laughs> เขารู้จักนะครับ เขารู้จัก เอาหางฟาดสักทีนี่ เอามือดึงเปลลงหน่อยดิ นอนดีนัก ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับ อาจจะไปไหนล่ะ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอาให้อีกก่อนนะครับ เดี๋ยวควาญหลายจะเอาไปให้ทีละนิดนะครับ นี่ครับ เอาสองลำก่อนนะครับ สวัสดีจ้าก่อนเร็ว จ้าสวยๆ หน่อย สวยๆ จ้าสวยๆ ก่อน บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายด้วย โอ้โห สวยงามมาก